สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เรื่องราวดวงความรักรายเดือน กุมภาพันธ์ กุมภารักแหมวันนี้เราจะมีเรื่องราวความรักอะไรมาเสิร์ฟให้กับชาวแต่ละราศีนะคะ คนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาฟังคลิปพลังงานรวมๆดวงความรักคนโสดนี้ไปได้เลย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าช่วงวันเวลาไหนนะคะ สมพงษ์ในเรื่องราวของความรัก ราศีใดหนอที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กุมภารักนี้มีความสุขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฟังแล้วเปิดใจกว้างๆเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานใดสมพงษ์สัมพันธ์กับผู้มาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ จากนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กุมภาพันธ์เดือนสองนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใจเหงาใจบางจนราศี ราศีไหนคะ พุ่งเข้ามาหายเหงาเลยละทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพื้นดวงความรักของคุณในช่วงของเดือนสองกุมภาเดือนแห่งความรักนี้เป็นอย่างไร และคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ไปจนถึงคนวันอาทิตย์ พลังงานความรักของคุณโดดเด่นแค่ไหนและราศีอะไรที่พุ่งเข้ามาในรอบนี้ ช่วงวันที่เวลาอะไรหนอที่จะเป็นพลังงานที่ดีขึ้นสำหรับดวงความรักที่เป็นกราฟพุ่งที่สุด แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเรามาว่ากันที่พื้นดวงกันก่อน
เริ่มกันแล้วนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลฟังไปด้วยกันเพลิดเพลินไปกับคลิปดวงความรักรายเดือนได้เลย ราศีตุลจ๋าเรามาดูพื้นดวงนะ พื้นดวงในช่วงกุมภาพันธ์กุมภารักกันก่อนนะคะ ว่ามุมความรู้สึกความรักของคุณจะเป็นอย่างไร พื้นดวงของคุณมีความสดใสเนาะ ต่อให้คุณเพิ่งเลิกกันก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนคุณฮิวใจได้เร็ว หรือใครที่โสดมาสักพักหนึ่งก็พร้อมที่จะฮิวใจตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเรียกว่ารักษาความรู้สึกในใจพร้อมที่จะเปิดเลิกเปิดชัยเปิดมุมมองความรักอีกครั้งนะคะ และแน่นอนค่ะ พอคุณลงสู่สนามความรัก พอคุณจะเปิดใจ ก็มีความรักเข้ามาให้คุณได้เลือก ให้คุณได้เสี่ยงทายพวงมาลัยแห่งความรักแล้ว แต่พอคุณจะมีรักใหม่พื้นดวงของคุณปรากฏว่าคนเก่ามันห่วงก้างอะสิ เออ มันก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ พื้นดวงของคุณพอจะเริ่มต้นเริ่มต้นคนเก่ามันก็จะเหนี่ยวรั้งใจคุณและคุณจะทำอย่างไร แล้วแต่พวกคุณนะคะ อันนี้พื้นดวงเท่านั้นรวมๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าราศีใดหนอที่จะเป็นพลังงานแห่งความรักเข้ามานะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กุมภารักนะคะ หมามีเสน่ห์จริงๆเลยนะ ได้แก่คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎจ้ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม หก ราศีนี้ขยุ่มหัวใจคุณในช่วงของเดือน สอง กุมภานะคะ เราเพิ่มเติมในตำแหน่งของนักษัตรให้ด้วยนะคะ เป็นคนที่เกิดปีชวดจ้ะ ปีกุลเนาะ ปี ปีขาน ปีเถาะนะคะ แล้วก็ปีวอก ปีมะโรงนะคะ นี่คือนักษัตรของคนที่จะเข้ามาพัวพัน บางคนก็อาจจะสมพงษ์กับราศีหรือไปสมพงษ์นักษัตร แต่คนที่ Amazing มหัศจรรย์คือโอ้ยหัวใจฟูใช่ สมพงษ์ก็คือตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็ต้องดูมา มาดูจังหวะในเดือนนี้มันก็ต้องมีวันเนาะ วันที่ใดที่ความรักของคุณพุ่งเป็นปลอด พุ่งปรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ ความรักที่โดดเด่น ความรักที่เฉิดฉาย ดวงมีเสน่ห์ของคุณนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุลเนี่ย ดวงความรักคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาค่ะ ไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงเขาเรียกว่ากราฟความรักของคุณพุ่งใช่นะคะ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆลงละ เออ ดังนั้นขอให้ช่วงนี้คุณสวยเป็นพิเศษ ใครอยากสวย ใครอยากหล่อจัดเต็มนะคะ เพื่อฉลองความโสด และความโสดนั้นอาจจะไปสะดุดตาคน อืม เขาเรียกว่าสะดุดตาใครสักคนที่จะกลายเป็นคู่ของคุณในอนาคตก็ได้ ทีนี้เรามาแยกกันดีกว่านะคะว่า อืม คนแต่ละวันเกิดน่ะจะพบรักแบบไหน ใช้อะไรแค่ไหน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีตุล คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แหมความรักมันมีเหตุและผล อย่า คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ ไม่รักใครด้วยอารมณ์ว่าเขาหล่อ เขาสวย ฉันควงไปงานวัดแล้วเลิศฉันเด่น ไม่แล้ว มันอาจจะเป็นช่วงวัยใสของคุณก็ได้ แต่ความคิดนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คนวันจันทร์จะมองความรักเป็นเหตุและผล มองความรักของความเหมาะสมเหมาะสมแล้วก็ต่อยอดได้ บางทีความรักมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่องค์ประกอบอย่างอื่นก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความรักของเราเนี่ยมันไปได้ตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นคนวันจันทร์จะเป็นคนที่รักคนยากเชื่อความรักที่มาทางออนไลน์ยาก และเป็นคนที่แสวงหาในความจริงจากปากคนที่เข้ามาพัวพันกับคุณค่อนข้างเยอะ นอกจากเช็คทางทางออนไลน์แล้วว่าเขาพูดจริงไหม เช็คคำพูดเขาแล้ว ทบทวนคำพูดเขาแล้ว คุณยังพึ่งหมอดูอีก เออ ให้มันได้ทุกทางสินะ เพื่อขจัดปัญหาตรงไหนรู้ป่ะ ตรงความคาใจของคุณนั่นเอง ทั้งทางโลกทางธรรมทางหมอดูกันเลยทีเดียว ทีนี้คนวันจันทร์น่ะนะคะ เป็นคนที่มีความรักยาก แต่ถ้าใครผ่านได้ก็ถือว่าจะเป็นความรักที่ครองคู่กันไป ทีนี้ในภาพรวมความรักของคุณน่ะนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ เอ่อ ต้องใช้คำว่าเป็นคนที่ไม่โรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่มีเหตุมีผลเหมือนกัน แล้วก็ใช้เหตุและผลในการมีปฏิสัมพันธ์ พูดคุยกับคุณ หรือถ้าจะเป็นความรักเขาก็จะบอกว่าเขาทำงาน เขายุ่ง คำพูดเขาคือเด็ดขาด พอหมดเวลางานเขาจะติดต่อคุณนะ เขาก็จะติดต่อตามที่เขาพูดแบบตรงไปตรงมาและรับผิดชอบคำพูด เป็นคนสัญญาแล้วจะต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้เขาจะรู้สึกผิดและขอโทษคุณอยู่ร่ำไป ดังนั้นคนวันจันทร์ก็จะเจอคนที่จะเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้ นั่นคือผ่านการกลั่นกรองผ่านตาข่ายถี่ร่อนแป้งของคุณมาแล้วว่าต้องเป็นคนที่ดีจริงๆ คนวันจันทร์นะคะ และคนวันจันทร์เนี่ยจะจะดูคนลงลึกในรายละเอียดว่าเขาเป็นคนดีเปล่า เขาทำผิดอะไรมาไหม เขาเคยต้องเครดิตบูโรหรือเปล่า โอ้ย ดูเยอะ คนวันจันทร์จะดูเยอะ ทำให้ความรักค่อนข้างหายากในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด แปลกไหมไม่แปลก เพราะว่าคุณต้องการคนที่ดีจังเลย ดีต่อใจจริงๆ นิสัยเอ่ย การกระทำเอ่ย คำพูดเอ่ย คุณไม่อยากผิดหวัง คุณไม่อยากเสียใจ ดังนั้นคุณจะค่อนข้างชัดเจน แต่คนวันจันทร์ต้องระวังนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาพัวพันคุณในเวลาเนี้ย อาจจะเป็นสาย เอ่อ บางทีอาจจะเป็น พวกอะไรนะ พ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติดต้องมีความรับผิดชอบส่งเสียนะคะ หรือเขาไม่มีลูกติดแต่เขาต้องรับผิดชอบส่งเสียนะคะ อันนี้อาจจะมี มีส่งเสียคู่ครองคนเก่าเขาต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้า ถ้าคุณเคลียร์ได้ก็มีโอกาสคบต่อได้ ถ้าคุณเจอคนกลุ่มนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ชาวราศีตุลคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อันนี้สมพงษ์รักสมพงษ์ดวง เอ๊ะ พอฟังแบบนี้นะ ยิ้มเนาะ เออ ยิ้มมาสิ คนวันอังคารมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นคู่ครองค่ะ มีเกณฑ์ได้กุมมือกันนะคะ สร้างอนาคต สร้างบ้าน สร้างเรือน ต่อยอด ทำธุรกิจหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นความรักของคุณมันมีความต่างของนิสัยใจคอ แต่ในความต่างนั้นกลับลงตัวที่สุดเลย เพราะต่างคนต่างถึงเวลา เขาเรียกว่าใช้ชีวิตมาจนถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คนวันอังคารมีเกณฑ์พบเจอความรัก แล้วพอรักปุ๊บมองอนาคตเลย พอมองอนาคตก็มองสิ่งที่จะเรียกว่าการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่และชีวิตรักแล้วก็ครอบครัว และเป็นคนที่สามารถเข้านอกออกในสร้างความไว้ใจให้กับครอบครัวเขาครอบครัวเราได้ ดังนั้นคนวันอังคารโชคดีที่สุดเลย คุณได้เจอเกณฑ์เนื้อคู่ สมพงษ์ดวง สมพงษ์เวลาของแต่ละคนที่ฟังคลิปนี้และแต่ละดวงฐานดวงบุญด้วย มีเกณฑ์พบเจอความรักที่ดีค่ะ เขาเป็นคนโรแมนติก เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคุณด้วย และก็ครอบครัวคุณด้วย เป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยก็มักจะทำอย่างจริงจัง สัญญาว่าจะให้อะไรคุณก็จะให้ให้ได้อย่างนั้น หรือเขาตั้งเป้าหมายความหวังว่าเขาอยากจะมีที่ทางเป็นของตนเอง อยากสร้างบ้านในอนาคต อยากมีธุรกิจ เขาก็จะทำให้คุณเห็นเป็นขั้นเป็นตอนและสำเร็จเพื่อพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าเขาจริงจังและก็จริงใจนะ ดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะจรดปากกาเซ็นใบทะเบียนสมรสกับเขาได้เลย ดีใจด้วยนะคะกับความรักที่จะได้เจอเป็นคนโรแมนติกค่ะ เป็นคนที่มองการไกลและวางแผนอนาคตค่อนข้างสูงนะคะ ดีใจด้วย น่าจะเป็นรักใหม่นะคะ น่าจะเป็นรักใหม่ด้วย แต่ว่าวันจันทร์น่ะอาจจะมีรักเก่ากลับมาด้วยนะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ราศีตุลคนวันพุธ พุธกลางวัน พุธกลางคืนร่วมยอดนะคะ คนวันพุธนะคะ ลำพังตัวเราก็ โอ้โห งานก็มี กิจกรรมก็เยอะ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบ จะหมาจะแมวเราอีก อะไรก็ตามเนาะ คนวันพุธยังรู้สึกว่าฉันเนี่ยนะ ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองเลย ฉันจะมีเวลาให้ความรักไหมเนาะ แต่ถามว่าอยากมีไหมมี แต่ถามว่าจะดูแลความรักได้ไหม คุณก็อาจจะบอกกับตัวเองว่าก็ไม่น่าจะมี แต่ก็อยากมี เอ๊ย ยังไงย้อนแย้งกับความรู้สึกนะคะ คนวันพุธมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ แต่อาจจะเป็นสายการทำงานนะคะ อ่า เป็นการทำงาน เป็นการเจรจาติดต่อที่เกี่ยวพันกับดวงงาน เกี่ยวพันกับดวงการเรียนการศึกษาถือเป็นงาน เกี่ยวพันกับดวงธุรกิจการค้าถือเป็นงานคุณจะเป็นผู้รับบริการหรือผู้ให้บริการหรือคุณจะทำงานในองค์กรนั้น ล้วนแต่นำพาให้คุณพบเจอคนที่อยู่ในแวดวงตรงกันใกล้เคียงนะคะ หรือมีส่วนที่จะต้องเจรจาสื่อสาร ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักค่ะ แต่มันยังไม่ได้ชัดเจน มันเป็นการทำความรู้จัก ทำความรู้จักหรือพูดคุย ประหนึ่งว่ายังคงอยู่ในสถานะของ เพื่อนหรือว่าในสถานะของคนคุยกันในเรื่องของงานก็ได้ มันยังไม่มีความชัดเจน เปลี่ยนเป็นความรักในช่วงของเดือนนี้ มันแค่รู้สึกถูกชะตาที่อยากจะคุยด้วย เออ คุยบ่อยๆ คุยได้ คุยสนุก แต่ในพื้นดวงความรักมันยังไม่เด่น ซึ่งมันก็จะส่งผลให้คนวันพุธรู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่สามารถเรียกคนคนนี้ว่าความรู้สึกรักได้ เขาก็เช่นเดียวกันรู้สึกเหมือนกัน จะชอบก็ยังไม่ถึงขั้นชอบ จะรักก็ยังไปไม่สุดถึงคำว่ารัก มันก็เลยอาจจะเป็นการพูดพูดคุยคุยดูท่าทีซะมากกว่านะคะ จะเป็นสไตล์ของคนวันพุธ เวลาก็ไม่ค่อยมีให้กัน เวลาก็ ไม่ค่อยจะตรงกันนะคะ และคุณทั้งคู่มันก็เลยอาจจะมีเรื่องงานเข้ามาเป็นตัวอุปสรรคทำให้การคบหาการพบเจอการพูดคุยมันสวนทางกันไปหมด มันก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปนะคะ คนวันพุธ ต่อมาค่ะ ราศี ราศีตุลคนวันพฤหัสบดีเนาะอุ้ยตายแล้วเลิศเฉิดฉายเนาะคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ ความรักของคุณมันมันไม่ได้อยู่ในห้องนะ มันไม่ได้อยู่ในมุมหลืบห้องที่ทำงานนะ มันอยู่ในโลกกว้าง นั่นหมายถึงคุณอาจจะเจอความรักจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานฉลองงาน festival งานฉลองความสำเร็จงานแต่งงานงานมงคลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการไปเที่ยวไปไปฟังดนตรีกลางสวน ไปนอนดูดาว ไปนอนชมธรรมชาติ ไปตามที่เขามีงานงานประจำปีงานประจำจังหวัด งานที่เกี่ยวกับเอ่อที่มันเกี่ยวกับเอ่องานแฟร์ใช่งานแฟร์ต่างๆนะคะงานเฉลิมฉลองอะไรก็ตามงานฉลองงานวัดอ่ะก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะหรือแม้กระทั่งโอ้ยตอนนี้เขาไปดูดาวตกกันนะเดี๋ยวคืนนี้จะมีพระจันทร์เต็มดวงไปนอนดูพระจันทร์ตายแล้วหันไปด้านข้างเจอคนสบตาเออไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณเป็นคนนี่แหละค่ะไม่ต้องกังวลไปนะคะไปกลางกลางค้างแรมไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆตายแล้วแคมป์นู้นมองหน้าเราเออ spark spark กันไปภายใต้แสงดาวภายใต้แคมป์ภายใต้ลมที่อบอ้าวนะต้องเปิดพัดลมนะชาร์จแบตกันมานะดังนั้นคนวันพฤหัสมีเกณฑ์พบเจอความรักในโลกกว้างเขาใช้คำนี้ในในสิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ความรักของคุณมันเหมือนเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะเพราะอะไรมันเป็นคนที่มาจากกิจกรรมเดียวกันความชอบความรักในสิ่งที่ทำร่วมกันหรือเป็นความสุขที่มารวมมามารวมกันน่ะแล้วเกิดการแนะนำบอกต่อคุณอาจจะผ่านคนกลางก็ได้หรือคุณอาจจะเจอเขาเขาเจอคุณเองก็ได้มันก็เลยกลายเป็นความรักที่เกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ไม่น่าเชื่อว่าเขากับเราจะเจอกันได้และคนวันพฤหัสพิเศษสุดนะอย่าตีกรอบแค่คนไทยกว้างออกไปกว้างออกไปเป็นนานาชาติไปเลยนะคะเพราะว่า around the world นะคะอืมนะอ่ะถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคนวันพฤหัสเนาะมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดนะคะและช่วงนี้คนวันพฤหัสจะเสน่ห์แรงเสน่ห์พันตัวเลยอะทำอะไรก็ดูดีดูดีมีเสน่ห์ไปหมดเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมที่สุดก็ได้นะคะต่อมาจ้าราศีตุลคนวันศุกร์เนาะคนวันศุกร์อ้าวต้องกดออดเตือนนะคะ warning กันนิดนึงนะเกี่ยวกับรักรักที่ต้องพิสูจน์มามันยังไงนะคะคนวันศุกร์จะพบเจอพบเจอเกณฑ์ความรักที่เกี่ยวกับคุณมีเกณฑ์ความรักแหละคุณได้คุยแหละแต่มันซ้อนมันเป็นเงากระเพื่อมกระเพื่อมคุณไปซ้อนเขาเปล่าหรือคุณคืออย่างนี้คนวันศุกร์คุณต้องระมัดระวังนะบางทีเขาอาจจะเลิกกับแฟนมีปัญหากันเลิกกันระทมทุกข์ระทวยใจแล้วมาเจอคุณอ่าคุณก็ให้กำลังใจนะไปไปมามาคุณก็คิดว่าเขาเลิกกันแล้วแต่เปล่าเขายังไม่ได้เลิกเด็ดขาดแต่เขาเริ่มมามีความรู้สึกดีๆกับคุณความเห็นอกเห็นใจกันปลอบประโลมใจกันแต่ไอ้คนเก่าเนี่ยไม่ได้เลิกเด็ดขาดนะนี่แหละค่ะคือปัญหา ความซ้อนทับของความรัก ความเหลื่อมล้ำ ความซ่อนเงื่อนของความรัก ถ้าคุณมีใครเข้ามาช่วงนี้นะ คนวันศุกร์ต้องโสดสนิทจริงๆนะ ถ้าไม่โสดปัญหาจะตามมา ถ้าไม่โสด เอ่อ คุณจะกลายเป็นถูกติฉินนินทาด้วยภาพถ่าย ด้วยออนไลน์ ด้วยสื่อสังคมโซเชียล และคนวันศุกร์ ทั้งๆที่คุณอาจจะเชื่อเขาก็ได้ แล้วคุณก็บริสุทธิ์ใจก็ได้ในการคบกับเขา เพราะคิดว่าเขาเลิกจริง แต่เขาเลิกไม่จริง อันนี้ต้องระวัง แต่ในขณะเดียวกันเราอย่าไปโทษฝ่ายนู้นฝ่ายเดียว อ่ะ ฝ่ายนู้นโสดมา คุณก็มองว่าคุณโสด แต่ที่ไหนได้ คนเก่าคุณอาจจะกลับมาก็ได้นะ แล้วมันจะอีลุงตุงนางนะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์จะอีลุงตุงนางเรื่องของความรักค่ะ ถ้าดีที่สุดต่างคนต่างโสด คนเก่าต้องจบและจบแบบโบกฝาปูนไปเลยนะ แล้วคุณค่อยเริ่มรักกันใหม่ แต่ถ้ามีความคาราคาซัง ยังคงมีเยื่อใยบอกได้เลยว่างานนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้จ้านะ เตือนแรงๆไปค่ะ ราศีตุลคนเกิดวันเสาร์ความรักพัวพันรักเก่ากลับมาไอ้ยะ ถ้าเก่ากลับมาเพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่ง ไปไม่รอด คุณดีที่สุด เปย์เขาดูแลเขา เขาไปเจอในที่ที่มันอาจจะไม่ใช่คนที่ take care เขาก็ได้ เขาก็เลยใช้คำว่าสมสาร เอ่อ สมสารกลับมานะ หรือว่าเดินทางกลับมา หรือสอง เราอะมีลูกด้วยกันนะ เรามีสมบัติด้วยกัน เรามีของต้องผ่อนด้วยกัน เรามีสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เคยอุ้มชูด้วยกัน เรายังมีการเงินการทองการลงทุนธุรกิจการค้าที่คาบเกี่ยวกัน เออ กลับมาให้โอกาสกันเถอะ นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่สอง ดังนั้นคุณต้องดูให้ดีนะ รักเก่ากลับมา หนึ่ง ไปไม่รอด หรือสอง มันยังมีความผูกพัน มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผูกพันคุณมา มีระยะเวลาที่เสียดายซึ่งกันและกันในการที่เราจะเลิกกันไป มันอยู่ที่หนึ่งหรือสองที่คุณจะได้เจอ แล้วแต่ดวงบุญนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่ารักเก่ามีอิทธิพลในรอบของเดือนนี้นะ อาจจะเป็นเกณฑ์รักเก่าและดีไม่ดีน่าจะกลับคืนสู่รักเก่าด้วยซ้ำไปนะคะ คนวันเสาร์นะ แต่ถ้ารักเก่ากลับมาแล้วทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองนะ มันก็คงไม่ใช่รักเก่าที่ดีหรือเปล่า อันนี้และคอมเมนต์ไว้นิดนึง ไปต่อสิจ๊ะ ราศีตุลคนวันอาทิตย์นะคะ ว้ายตายแล้ว คนวันอาทิตย์เจอเนื้อคู่ค่ะได้เนื้อคู่สมพงษ์ตามดวงเลย พอดิบพอดีกันนะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่หากันเจอเจอนะ เออ เหมือน เออ เขาเรียกว่า เหมือนค้อนมองหาตะปูอ่ะ เออ มันก็ไปเรื่องเนาะ อ่ะ ชาวคนวันอาทิตย์ค่ะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักจากความสำเร็จ การได้เป็นตัวแทน การได้เป็น ทุนการศึกษา คือคุณอะไรก็ตามที่คุณมีความโดดเด่น จะด้วยความเก่งของคุณ ความสามารถ การชิงทุน การเป็นตัวแทน การเป็นพิธีกร การ คือคุณเด่นกว่าใครในทั่วนี้ ด้วยหน้าที่การงานหรือบทบาทของคุณน่ะ มันจะทำให้คุณพบเจอความรักในสายการทำงาน ที่เขาฉลองความสำเร็จด้วยกัน ที่เขารู้สึกประทับใจกับความรู้ความสามารถของคุณนะ งานรับปริญญา อ่ะ คุณต้องไปนะ อ่ะ คุณอาจจะเจอใครในงานรับปริญญา หรือคุณรับปริญญาเองอาจจะมีเพื่อนของเพื่อนติดตามมาแล้วปิ๊งกันก็ได้ งานที่เกี่ยวกับความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานการศึกษาธุรกิจ งานเปิดร้าน คุณไม่ได้เปิดร้าน คุณไปงานร้าน เปิดร้านเพื่อน คุณอาจจะเจอคนรักก็ได้ งานอะไรก็ตามที่มีการมอบใบประกาศ งานอะไรก็ตามที่มีการเชิดชูความสำเร็จ งานอะไรก็ตามที่มีการติดดาวบนบ่า งานอะไรก็ตามที่มีการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแห่งความสำเร็จ งานเปิดร้านงานตัดริบบิ้น โอ้ยคุณไปเถอะ คุณจะไปหมกตัวอยู่ในลิ้นชักในห้อง คุณกระโดดออกมา ปิดล็อกกุญแจห้อง แล้วเดินสวยๆ ฉีดน้ำหอมปะพรมมา คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักและเป็นรักที่ดีด้วย เนื้อคู่มันก็ไม่ได้เปิดพัดลมแล้วพัดมาให้คุณหรอก เพราะฉะนั้นพาตัวเองออกไปในกิจกรรมต่างๆ หรือบางคุณบางทีคุณอาจจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งยกน้ำหนักก็ได้ คุณก็อาจจะเจอความรักในหมู่หมวดหมู่นักกีฬาเดียวกันก็ได้ มันมีโอกาสเกิดขึ้นในงานฉลองความสำเร็จทุกแบบนะคะ อ่ะ นี่เป็นกำลังใจให้นะ เชื่อว่ามีความรักแน่ๆเชียวทีนี้ถ้าถามว่าช่วยจัดอันดับหน่อยสิ ความรักอะไรที่เลิศที่สุดนะ ถ้าเลิศที่สุดนะคะ ยกไปให้เลยค่ะ อังคาร คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันอาทิตย์ เลิศสุดเลย เลิศที่สุดแล้วค่ะ แต่ต้องดูดูกันไป คุยคุยกันไปนะ ก็คือคนวันจันทร์นะ คนวันพุธ คนวันศุกร์ มันจะต้องคุยคุยกันไปก่อนนะ คนวันเสาร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานความรักที่เป็นตัวแทนของในช่วงของกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักหลากหลายกว่านี้นะ คลิปนี้ก็เป็นอาจจะสร้างความบันเทิงให้กับคุณเป็นการพยากรณ์ว่าใครเจอความรักแบบไหนพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แต่ใจดีนะ สนับสนุนกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ สนับสนุนเบี้ยใบ้รายทางเนาะ หรือจะแชร์คลิปนี้นะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ หรือว่าในรายละเอียดของ description นี้ไปทำบุญร่วมกันนะคะ หรือว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องยินดีเปิดรับนะคะ ก็จะได้ชมคลิปก่อนใคร หรืออาจจะได้ชมในเรื่องราวของการอ่านไพ่นะคะ หรือการสอนไพ่ หรือแม้กระทั่งเทคนิคต่างๆที่นัก Tarot Reader ทั่วโลกเขาอ่านกันเนาะ เขาใช้ เขา เขาใช้ศาสตร์อะไรในการดูดวง มันก็จะมีความแปลกใหม่นะคะ ที่คนไทยไม่รู้จัก เราก็จะสรรหาข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ